ตุ้ยร้องท่อนแรกได้ป่ะ
あ、おお前歌える？
ไม่น่ามีไม่เป็นไร
あ、歌えなかったら別に大丈夫だけどね。
One two three ไป ถ้าเราทักแล้วเธอหายก็แปลว่าอยู่กับเขา ถ้าวันไหนไม่ได้คุยก็แปลว่าเธอไม่เหงา มันก็เป็นอย่างเงี้ยมากี่ทีจนชินแล้วเนอะเรา โอ้โห ถ้าเธอโทรเมื่อไรก็รู้เลยมีปัญหา เพื่อนคนนี้ต้องคอยให้คำปรึกษา เธอจะคิดถึงกันอีกทีตอนมีน้ำตา ได้แต่คิดว่าถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้น ติดที่เธอนั้นไม่ได้เลือกฉันอย่าสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันเป็นแค่คนรับฟังตรงนั้นปลอบเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเธอเธอรักเขามาขนาดนั้นเจ็บ ไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอมา
โทรมานะโทรมา รอรับสายเธออยู่ทุกเวลากำหนดเวลาที่เหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ Hey!
Uh, baby one and the baby two, uh, yeah, yeah. Oh, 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 yeah. วันนี้เราชื่อว่าเธอบอกว่าเขาไม่สนใจเธอบอกว่าเขาไม่สนใครเธอบอกว่าเขานั้นไม่เคยเข้าใจต่างกับฉันที่คอยเข้าใจได้แต่สงสัยว่าจะเป็นไปรักเจ็บกี่ทีเธอก็ยังไม่ยอมรับได้เป็นคนดีที่เธอไม่ยอมรับมันเจ็บตรงนี้แต่ก็ต้องยอมรับถ้าเป็นฉันจะไม่ทำแบบนั้นติดที่เธอนั้นไม่ได้เลือกฉันอยากสั่งให้เธอนั้นไม่ต้องรักเขาแต่ติดที่ฉันเป็นแค่คนรับฟังต้องนั่งบอกเธอจนเช้าแล้วเธอก็ย้อนไปรักกับเขาเอาเธอเธอรักเขามาขนาดนั้น
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมาไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษาตอบได้ทุกปัญหาคอยรักษาแผลใจให้เธอ โทรมานะโทรมารอรับสายเธออยู่ทุกเวลาก็เวลาที่เหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะ
ขอเสียงดังๆให้ LYKN หน่อ
じゃあ、大きな声援を。
ย ท่อนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนร้องพร้อมๆกันนะครับข้างบนด้วยนะครับผม
あ、最後だから、最後だからみんなにも歌ってほしい。
One two เจ็บเมื่อไรก็ ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยา สาตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธอ โทรมานะโทรมา แค่หมอจะจะคอย บอกเวลาเธอเหงาให้เธอไปดีกับเขาได้แค่นี้ก็ดีหรอกนะโซโล่ ขอบคุณครับโอ้โห
ありがとうございます。
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณน้องๆ LYKN มากๆน้องๆน่ารักมากนะครับผมคิดท่าเต้นเพลงเจ็บเมื่อไหร่ให้ด้วยขอบคุณมากๆนะครับ
いや、もう lykn にも本当に感謝しないといけないですね。本当にこのダンスよかったです。ありがとうございます。
อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆ LYKN ไปพักก่อนนะครับขอเสียงให้ LYKN หน่อ
はい。じゃあ、lykn にも声援をちょっと lykn には休んでもらいます。
ย วู้ฮู้ แม่ น้องๆน่ารักนะ
もうノンたちかわいいよね。
ร้อนแล้วถอดเสื้อแป๊บนึงได้ไหม
あ、ちょっともう暑いから脱がしてよ。
เจ็บเมื่อไรก็โทรมานะโทรมา ไม่ใช่หมอแต่จะขอเยียวยารับบทเป็นที่ปรึกษา ตอบได้ทุกปัญหา คอยรักษาแผลใจให้เธออันนี้มาทำอะไรนะ
ね、これ何してる？
อ่ะนะอันนี้มาทำอะไรนะ
何しに来た？
มาเอาน้ำมาให้ครับ
お水持ってきました。
ขอบคุณครับน้องชาย
ありがとうございます。弟よ。
โอเคครับมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ
あ、次は最後の曲になります。
ฮะเออเออเออ ไม่เดี๋ยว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 คือ
ちょ、ちょ、ちょ、ちょっと待ってね。
ทุกคนเขาก็มาคนละสามเพลงไหม
あ、これはもう一人さんきょくなんですよ。
เออ แต่ว่าวันนี้นะครับคอนเสิร์ตวันนี้